กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ เตือนพายุสุริยะทำลายระบบไฟฟ้าโลก มีเวลาเตรียมตัวรับมือเพียง ยี่สิบ นาที ผู้เชี่ยวชาญจับตาปฏิกิริยาดวงอาทิตย์คาดจะถึงจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้เกิดพายุสุริยะทำลายระบบไฟฟ้าโลก ถ้าเกิดขึ้นจริงจะมีเวลาเตรียมตัวเพียง ยี่สิบ นาที เหล่าผู้เชี่ยวชาญกำลังจับตาปฏิกิริยาของดวงอาทิตย์ที่คาดว่าจะถึงจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า และระบบไฟฟ้าบนโลกอาจไม่สามารถต้านทานได้ เนื่องจากการระเบิดอย่างทรงพลังของพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าขนาดมหาศาลพุ่งออกมาจะก่อความเสียหายทั้งทางด้านกายภาพหรือก่อให้เกิดพายุแม่เหล็กโลกที่จะก่อความเสียหายให้ระบบไฟฟ้าบนภาคพื้นอนุภาคขนาดมหาศาลจากการระเบิดของพายุสุริยะสามารถทำลายดาวเทียมส่งผลกระทบต่อการถ่ายทอดออกอากาศและระบบบอกพิกัดบนโลกโดยแถบเปลวแสงสุริยะขนาดใหญ่เคยก่อผลกระทบให้กับการเดินทางทางอากาศในอังกฤษและสร้างผลกระทบต่อระบบจ่ายไฟฟ้าในสวีเดนเมื่อปี สองพันสาม และวัฏจักรสุริยะครั้งที่แล้วผ่านพ้นไปโดยไม่เกิดพายุสุริยะร้ายแรงและแถบแสงสุริยะขนาดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสอง เคลื่อนผ่านโลกไปแบบหวุดหวิดโดยไม่ก่อผลกระทบใดๆวัฏจักรดวงอาทิตย์หรือวัฏจักรสุริยะซึ่งเป็นวัฏจักรความปั่นป่วนของสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์หนึ่งรอบมีระยะรอบเกิดเฉลี่ย สิบเอ็ด ปีตอนนี้เข้าใกล้ถึงจุดสูงสุดอีกครั้งและกำลังสร้างพลังงานผลักดันออกมามากกว่าปกติ องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือนาซาของสหรัฐรายงานพบเปลวสุริยะที่ทรงพลังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเปลวสุริยะบางช่วงประกอบด้วยการระเบิดของกัมมันตภาพรังสีที่สามารถเคลื่อนมาถึงโลกด้วยความเร็วแสงไซมอนมาชินเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลโครงการสภาพอากาศของอวกาศของสำนักอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษเผยว่าองค์ความรู้และเครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันยังไม่สามารถสังเกตหรือพยากรณ์การเกิดพายุสุริยะได้เพราะเมื่อใดที่เราสังเกตเห็นพายุสุริยะได้เกิดขึ้นแล้วแต่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญยังพอมีทางที่จะคาดการณ์โอกาสความเป็นไปได้ที่จะเกิดพายุสุริยะและระบบเกี่ยวข้องกับการจ่ายไฟฟ้าที่มีใช้กันอยู่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีหลังยังไม่มีการทดสอบสมรรถภาพต้านทานพายุสุริยะหรือพายุแม่เหล็กโลกได้และถ้าเกิดขึ้นจริงจะมีเวลาให้เตรียมตัวเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ขณะที่เจ้าหน้าที่จากหน่วยบริหารจัดการระบบไฟฟ้าแห่งชาติ National Grid อี เอส โอ ระบุว่าหม้อแปลงไฟฟ้ามากถึง ยี่สิบ ชุด อาจได้รับความเสียหายจากพายุสุริยะครั้งเดียว และพายุสุริยะที่เกิดหนึ่งครั้งในรอบ ห้าสิบ ปี จะทำให้ระบบไฟฟ้าล่ม ส่วนพายุสุริยะที่เกิดหนึ่งครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปี จะก่อความเสียหายให้เครือข่ายระบบไฟฟ้าขัดข้องนานหลายสัปดาห์ และยังมีความเสี่ยงกับการส่งไฟฟ้าแรงสูงที่เชื่อมต่อระบบไฟฟ้าของประเทศต่างๆด้วย มาดูกันว่าผลกระทบของพายุสุริยะที่มีต่อโลกมีความรุนแรงมากแค่ไหน ผลกระทบของพายุสุริยะที่มีต่อโลกมีอะไรบ้าง แล้วหากเกิดขึ้นมีความรุนแรงมากแค่ไหน เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา คีธ สตรอง นักฟิสิกส์พลังงานแสงอาทิตย์ และผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสภาพอากาศอวกาศที่มหาวิทยาลัยโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านทวิตเตอร์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าจำนวนจุดดับบนดวงอาทิตย์เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม จุด และสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี สองพันสอง โดยอาจส่งผลให้เกิดพายุสุริยะรุนแรงกระทบมาถึงโลกของเรา จุดดับบนดวงอาทิตย์คือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณอื่นบนดวงอาทิตย์ และมีสนามแม่เหล็กปั่นป่วนสูง ซึ่งจำนวนจุดดับบนดวงอาทิตย์มีความสัมพันธ์กับการปลดปล่อยมวลของดวงอาทิตย์ และเมื่อมีการปลดปล่อยมวลของดวงอาทิตย์มาก มันจะกลายเป็นพายุสุริยะ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียมในวงโคจรรอบโลก พายุสุริยะเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดจากการที่ผิวของดวงอาทิตย์ระเบิดขึ้นมา ซึ่งทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าพุ่งออกมาจำนวนมหาศาล ประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกมานี้จะรบกวนระบบการสื่อสาร ส่งผลทำให้การสื่อสารโทรคมนาคมเป็นอัมพาต เช่นทำให้เครื่องบินไม่สามารถติดต่อกับหอบังคับการได้ โทรศัพท์มือถือใช้งานไม่ได้ รวมไปถึงดาวเทียมเสียหาย ผลกระทบของพายุสุริยะที่มีต่อโลก องค์การมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ระบุผลกระทบจากพายุสุริยะไว้ในสามลักษณะ ได้แก่พายุแม่เหล็กโลก พายุรังสีสุริยะ และการขาดหายของสัญญาณวิทยุ รูปแบบการเกิดพายุสุริยะ ได้แก่ลมสุริยะ เปลวสุริยะ การปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนา และอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ เมื่อพายุสุริยะจะปลดปล่อยพลาสมาออกมา และเดินทางมายังโลกเพียงบางส่วน เมื่ออนุภาคเดินทางเข้าสู่ชั้นไอโอโนสเฟียร์ และชั้นบรรยากาศเหนือขั้วโลก มันจะทำปฏิกิริยากับก๊าซที่อยู่ในชั้นบรรยากาศและปล่อยพลังงานออกมาในปริมาณมาก การทำปฏิกิริยาดังกล่าวจะทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มีโอกาสได้เห็นออโรรา นอกจากนี้พลาสมาที่เดินทางมาจะส่งผลกระทบต่อสนามแม่เหล็กของโลก ทำให้ส่งผลต่อโทรทัศน์ สัญญาณโทรศัพท์ และระบบนำทางของเครื่องบิน หรือเรือเดินสมุทร นอกจากนี้ยังทำให้ท่อส่งน้ำมันผุกร่อนได้เร็วกว่าปกติมาก และขณะที่สนามแม่เหล็กโลกถูกแรงของพลาสมาทั้งดึงและดันอยู่ จะทำให้ประจุไฟฟ้าปริมาณมากเกิดขึ้นในอวกาศ อาจทำให้ดาวเทียมเกิดประจุไฟฟ้าบริเวณรอบนอก กระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้อาจถูกปล่อยเข้าไปภายในดาวเทียม และอาจทำให้เกิดความผิดปกติหรือเสียหายได้ แต่ถ้าพลาสมาเดินทางมายังโลกเป็นปริมาณเยอะ การปลดปล่อยก้อนมวลสารจากโคโรนาจะทำให้ส่งผลต่อระบบการส่งกระแสไฟฟ้าบนโลก เมื่อดาวเทียมในวงโคจรรอบโลกเกิดความเสียหายและเสียการควบคุม มันอาจไปชนกับดาวเทียมดวงอื่นๆในวงโคจร และก่อให้เกิดการชนกันแบบโดมิโน นอกจากนี้หากพายุสุริยะมีความรุนแรงมาก มันอาจสามารถทะลุสนามแม่เหล็กโลกเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลก และสร้างความเสียหายให้กับโครงข่ายไฟฟ้า ในทางกลับกันมันอาจก่อให้เกิดแสงออโรราในหลายพื้นที่ด้วย เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ตามรายงานของเว็บไซต์ space weather dot com ชี้ว่าพายุสุริยะได้ทำให้วิทยุดับชั่วคราวทางตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา และทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเหตุการณ์นี้อาจเกิดได้บ่อยขึ้นเนื่องจากดวงอาทิตย์ของเราอายุมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปี และมันมีอายุขัยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านปี ก่อนหน้านี้เคยมีปรากฏการณ์พายุสุริยะที่รุนแรงที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า มีรายงานจากเสมียนรายหนึ่ง ณ หมู่บ้านแคริงตันประเทศอังกฤษ ว่ามีประกายไฟบินออกจากเครื่องจักร ทำให้เอกสารลุกเป็นไฟ อีกทั้งยังมีการหยุดชะงักของบริการโทรเลขในยุโรปและอเมริกาเหนือ กินเวลานานหลายวัน นี่คือหายนะจากการเกิดพายุสุริยะที่ทางนาซาออกมาเตือนและเตรียมรับมือกัน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ